ข่าวด่วนรหัส เอฟ ไอ เอฟ เอ ถ้วยบอลโลกหายทุกหน่วยเตรียมพร้อม
แล้วจะเริ่มจากตรงไหนดีโชยะ
เริ่มจากไปหาผู้รับหน้าที่คุ้มครองถ้วยบอลโลก
ฉันเองผู้รับหน้าที่คุ้มครองถ้วยบอลโลก
ไม่ทราบว่าน้องแก้วเก็บบอลโลกไว้ที่ไหนหรอ
ฉันเก็บไว้ในบอลนั่นแหละ ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดอาแก้วอาแก้ว
ทำการตรวจสอบถ้วยบอลโลกด้วยการสแกนโฮโลแกรมและพบว่ามันคือของปลอมจริงๆเช็คสิ่งที่เกิดขึ้นกับบอลลูกนี้ด้วย
ของปลอมนี่เหมือนมาก
time skip
หู อะไรมันจะล้ำขนาดนี้ ผลตรวจออกมาแล้ว
พบว่ามี ดี เอ็น เอ ของนกแก้วที่เป็นผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียว
เท่ากับเราต้องวางแผนจับตัวให้ได้พร้อมหลักฐานแล้วเนี่ย
นายมีแผนเหรอ
ฉันมีแผน เราจะจบทุกอย่างในวันแข่งที่จับได้ทั้งหลักฐาน พยานและตัวร้าย โซลาปลอมตัวเป็นกรรมการในวันแข่ง
เอาจริง
ส่วนฉันจะไปเล่นเป็นนักบอล อืม ชุดแน่นเปี้ยเลยอ้า
เริ่มถึงวันแข่งบอลแล้ว
จับตาดูทุกอย่างให้ดีนะโซยะ
ฮะจับตาดูอย่างนั้นเหรอนี่ชิบะนี่นายเอาจริงเหรอเนี่ย
จับตาดูทุกอย่างให้ดีล่ะ แผนเนี้ยฉันเป็นคนคิดเอง ไป
เฮ้ยนายเตะบอลไปหาถ้วยรางวัลทำไมเนี่ย
ก็เพื่อเปิดโปงผลงานของตัวร้ายยังไงล่ะ
ประกาศจับตัวคนร้ายผู้ต้องสงสัยขโมยถ้วยรางวัลทอง
แย่แล้ว พวกนี้มันวางแผนการจับตัวฉันนี่วะ
ตาข่ายเลเซอร์ทำงาน
อ้าปะโถเอ้ย ไม่น่าเลย พวกแกรู้ตัวว่าเป็นฉันได้ไงกันเนี่ย
ก็มีทั้ง ดี เอ็น เอ รอยเล็บ
และขนนกด้วย นายดูถูกพวกเราเกินไปแล้ว
ภารกิจเสร็จสิ้น
เย้
For Africa.